ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ผมไปสอนที่ไหนก็ตามก็มีคำถามนี้อยู่เสมอนะครับประกอบธุรกิจเป็นบุคคลธรรมดานะครับและอยากจดบริษัทควรจะจดดีไหมนะครับวันนี้นะครับผมมี trigger ง่ายๆนะครับเกิดเราเป็นบุคคลธรรมดาอยู่นะครับมีรายได้ไม่เยอะเท่าไหร่เดือนละแสนเดียวเท่านั้นนะครับบางครั้งธุรกิจแบบบุคคลธรรมดาก็มีข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องทำบัญชีนะครับยื่นภาษีแบบเหมาได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามธุรกิจของเรามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับมีรายได้ต่อเดือน สามแสนถึงห้าแสน บาทนั่นแปลว่าธุรกิจของเราติดตลาดแล้วเริ่มเติบโตแล้วนะครับวันนี้การจดทะเบียนบริษัทเป็นเรื่องที่เราต้องคิดถึงนะครับเพราะว่าการจดทะเบียนบริษัทนั้นมีอัตราภาษีที่ต่างกันอย่างมากนะครับบุคคลธรรมดามีอัตราภาษีสูงสุดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนิติบุคคลนะครับอัตราภาษีสูงสุดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่อัตราภาษีก็ชนะกันแล้วนะครับนั่นแปลว่าเสียภาษีแบบนิติบุคคลหรือว่าบริษัทจำกัดนะครับต่ำกว่าบุคคลธรรมดาแต่มีภาระเพิ่มคือการทำบัญชีเราก็ต้องหามืออาชีพมาช่วยถูกไหมครับถ้าเกิดธุรกิจของเรานะครับมีการเติบโตขึ้นวันนี้เดือนละ สามแสน ห้าแสน อนาคตมีโอกาสถึงเดือนละล้านสองล้านเนี่ยการใช้มืออาชีพมาช่วยจัดการบัญชีเป็นเรื่องที่เราฉลาดและสามารถช่วยจัดการธุรกิจของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นลดตั้งแต่อัตราภาษีมีมืออาชีพมาช่วยในการจัดการรูปแบบของเอกสารนะครับสามารถช่วยในการ defend กรมสรรพากรได้และถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับสามารถทักมาที่ แอท accrevo ใน ไลน์ ตรงนี้ก็จะมีมืออาชีพนะครับช่วยตอบแล้วก็ให้คำปรึกษาว่าควรจัดการธุรกิจอย่างไรดีรวมถึงมีบริการในการจดทะเบียนบริษัทด้วยครับหากเราสนใจนะครับวันนี้ง่ายครบจบเรื่องบัญชีกับ AccRevo ครับ